สวัสดีครับ วันนี้น้องออโต้มาเที่ยวสวนเสือศรีราชาครับ
ออโต้
สั้นเลยไอ้ ถ่ายรูปถ่ายรูปกัน
ไม่ได้ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ มาเร็วไปเร็ว เดินเดิน
จับดูจับดูจับดู
ข้าวบอกปลา เดินเข้าไป ไหนอะเสือนะลูก เจือเจือหน้าแดงหมดแล้ว มามาขี่ตรงนี้เร็ว พี่น้องเขาจะถ่ายรูปลูก นี่นี่เอาตัวมาตรงนี้ลง โชว์ step dance วันนี้พาออโต้มาเที่ยวสวนเสือค่ะ ดูเสือมาแล้ว เนี่ยคือกรงเสือเนี่ยจะพาออโต้ไปดู ดูจระเข้มาแล้ว คนค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ
เขาเรียกตัวอะไร
โต้ไปดูเสือปะ ไปดูเสือปะ มาเร็วมาดูเสือแล้วลูก กระต่าย ไปไปดูเสือปะ แม่พาไปดูเสือ ต้องมาดูเสือ
ช้างอยู่ทางนี้เวลาให้
ถ่ายรูปกับเสือ เนี่ยค่ะถ้าใครจะถ่ายรูปกับเสือก็เข้าไปได้ ค่าใช้จ่ายสองร้อยบาท เนี่ยค่ะเสืออุ๊ยอุ๊ยเขาบัง นี่ไงเสือ โตไม่มองเสือเลย
เชิญเลยครับเปิดรายการแล้วนะครับ
นี่ค่ะเสือ <laughs> มาเที่ยวสวนสัตว์หรือมามาเต้นลูกฮะ เดี๋ยวตุ๊กตก
เชิญเลยครับเปิดรายการนะครับ
ไปดูเสือตรงนั้นก่อนก็ได้ น่ะ ตรงนั้นก็มีเสือ มาเร็ว
ไม่มีที่นั่งยืนดูได้ครับยืนดูด้านหลังใช้เวลาแสดงประมาณหกเจ็ดนาทีครับ
เสือ ก็เป็นเสือนะจ๊ะ จูงเสือ
โอเคครับจะเปิดรายการแล้วนะครับเสร็จแล้วครับ
มาดูช่องนี้ค่ะ
ยืนดูได้ครับด้านหลังครับไม่เป็นไรครับใช้เวลาสั้นๆโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
เสือ เสือเปิดพัดลมให้เสือ
มาดูรายการแรกครับหนูที่เลขบวกลบคูณหารรายการที่สองมาดูหนูที่แข่งสองรอบขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์น้องหนูหน่อยครับ ขอบคุณครับ โจทย์ต่อไปเป็นโจทย์ลบครับเอาหกลบอะไรดีครับ หกลบอะไรครับ
เอาตัวมาดูแข่ง
หก ลบห้า รีเจนซี่หกลบห้าเหลือเท่าไหร่ มาเดี๋ยวลูกก็เฉลยหกลบห้านะลูก ไปเลยไม่ต้องวิ่งนะ ขอเสียงตบมือให้รีเจนซี่หน่อยครับ โจทย์ต่อไปจะเป็นโจทย์หารนะครับเอาหกหารอะไรดีครับบอกมาเลยครับ หกหารอะไรครับ โอเคครับหกหารสอง รีเจนซี่หกหารสองได้เท่าไหร่ลูก หกหารสองนะ ไปเร็วหมดแล้วลูก ไปเร็วจะได้ดูหมูแข่งแล้ววิ่งไป เร็ววิ่ง ไป
ไม่เขารู้อ่ะ
ขอเสียงตบมือดีกันซี่หน่อยครับ มาดูเลย หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเร็ว หมายเลขเจ็ดครับหมายเลขเจ็ดหมายเลขหนึ่งครับคุณหมีครับไปหมายเลขเจ็ดครับหมายเลขเจ็ดเข้าที่หนึ่งนะครับรอบแรกครับหมายเลขเจ็ดครับ มาดูรอบที่สองครับรอบที่สอง ฝั่งนี้ขวามือนะครับฝั่งนี้ซ้ายมือรอบที่สองครับ
วิ่งแข่ง วิ่งแข่ง
รอบที่สองครับออกมาแล้วครับเป็นรุ่นจิ๋วครับรุ่นเล็กล่าสุดครับ ออกมาแล้วครับ โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเร็ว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 หมายเลขหมายเลขแปดกับหมายเลข หมายเลขแปดกับหมายเลขหกครับหมายเลขแปดกับหมายเลขหกหมายเลขแปดเข้าที่หนึ่งนะครับ โอเคครับหมูคิดเลขหมูวิ่ง
ทีนี้น้องออโต้ก็จะไปไหนนะ ดูดูฝั่งนี้ ออโต้จะไปไหน ให้อุ้ม น่าจะกลัว โชว์จระเข้โชว์เสือโชว์ช้างสูงมาก เราจะไปทางนู้นกันต่อ หมูคิดเลขไปดูมาแล้วนี่ก็จะมาดูช้าง
ช้างขี่ช้างไหมล่ะ
นะ ออโต้ออโต้มาดูช้าง
หนึ่งร้อยบาท ขี่ป่ะ ก็เคยขี่ช้างไหมแต่ก่อนขี่บ้านเลย คนละยี่สิบบาท ถ้าปนันกับหางนี่คนละสิบบาท
ร้องเพลงช้างให้แม่ฟังหน่อยออโต้
เออก็เจ็บไหมเนี่ย เจ๊
ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
แล้วเราก็เดินมาอีกที่หนึ่งนะคะ จะมีเสือที่กำลังเล่นน้ำอยู่ค่ะ ไปดูกันเลย
เสือ เสือเสือ ออโต้มาดูเสือเสือหน่อย เสือตก
มันน่าจะชอบเล่นน้ำอยู่เพราะว่า
มันร้อนเนาะ
ไม่รู้ก็ดูพื้นที่เขาดิ
มาแล้วมาแล้ว
พื้นที่น้ำเยอะกว่าพื้นที่บก
ตัวนี้นอน ตามตามเบิ่งลูกไหม จะไปอุ้มมาลูกไหม น้ำอย่างน่ารัก ศรีราชา Tiger Zoo เสือตัวเล็ก